เนี่ย
นี่ก็
หาคู่จับเอา
เอา
งวดนี้ก็ว่าไว้แล้วละ
เดี๋ยว
ก็ก็เฮ็ดไว้แล้วอืม
งวดนี้งวดนี้เฮ็ดไว้นี่
อืม
อาจารย์กบนี่เน้นตัวไหนครับ เน้นเน้น
เน้นเจ็ดกับเน้นเน้นสี่เด้อนี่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 เบิ้งเบิ้งเอาเลยนี่
สิให้เป็นเลขวิ่งเลยบ่ฮึฮึจับคู่โอ้สามตัวก็มีตัวน่ะ
ถ้าวิ่งนี่บอครับ อันนี้หมายถึงว่าเลขที่เฮ็ดได้มา มันก็สิมีเจ็ดสองตัวสี่สองตัวหนึ่งตัวหนึ่ง แล้วก็ห้าตัวหนึ่งเนาะ
อันนี้เป็นสูตรเก่ามันว่าสูตรพวงมาลัยคือเก่า
แมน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 
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์กบสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
ครับ
น้ำหาตัวยากแต่เนาะ
เออก็ยากกับการกับงานกับเออ
อืม เฮ็ดหลายอย่างพูดไป
ครับ มันก็
ตัดผมจะเฝ้าตัวเลขกัน
อืม
คุยกันก่อน
ครับครับครับ
เออ มันงวดงวดที่แล้วนี่
ก็บอยวิ่งหา
วิ่งหา
แมน
ตัวเลขเข่าเต็มเต็มหา
แต่ว่ามันก็เข้าหาเต็มเต็มเลยแต่ว่ามันก็ แต่ให้จับให้ก็บ่ถือว่าไหนแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเลขวิ่งอะมันก็ถือแม่นบ่ล่ะ
แม่นตัวตัวจับคู่นี่ใกล้เคียงคือว่าถือบ่งวดงวดมัน
อืม ใกล้เคียงเขาให้ไปหาหนึ่งหาศูนย์
โอ้ โอ้ได้หาหนึ่งหาศูนย์มันลด
อืมครับ
มันลดไปแต้มหนึ่งเนาะ
ครับ อืม
ถ้า ถ้าหาศูนย์นี่มันก็
ครับ
ถ้าแม่นให้หาหนึ่งมันก็เพิ่มอีกแต้มหนึ่งเป็นหาสอง
ครับ มันก็
บ่แม่นให้หนี้เด้
อืม
บอกว่าให้เอานี่ลง
อืม
มานั่งน้ำกันก็ได้นี่มาเบิ่งน้ำกันนี่ผู้เพิ่นอยากได้ตัวเลขเพิ่นก็มาให้กันแล้วนี่เอา
เออ อืม บัดนี้ งวดนี้ก็
บ่บ่ครับแต่แต่แต่งวดนี้วิ่งเจ็ดวิ่งที่เด้อ
เอา เดี๋ยว
งวดนี้ก็
เนี่ยเอา
หาคู่จับเอา
งวดนี้ก็ว่าไว้แล้วละ
เดี๋ยว
ก็ก็เฮ็ดไว้แล้วอืม
งวดนี้งวดนี้เฮ็ดไว้นี่
อืม
อาจารย์กบนี่เน้นตัวไหนครับ เน้นเน้น
เน้นเจ็ดกับเน้นเน้นสี่เด้อนี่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 เบิ้งเบิ้งเอาเลยนี่
สิให้เป็นเลขวิ่งเลยบ่ฮึฮึจับคู่โอ้สามตัวก็มีตัวน่ะ
ถ้าวิ่งนี่บอครับ อันนี้หมายถึงว่าเลขที่เฮ็ดได้มา มันก็สิมีเจ็ดสองตัวสี่สองตัวหนึ่งตัวหนึ่ง แล้วก็ห้าตัวหนึ่งเนาะ
อันนี้เป็นสูตรเก่ามันว่าสูตรพวงมาลัยคือเก่า
แมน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  ก็จับได้กันเอา แต่ว่า สิ่งที่มันเป็นไปได้เนี่ยสี่มันเข่าสองตัวเจ็ดมันเข่าสองตัว
อืม
เนาะ
จังใดเนาะอาจารย์สี่เข่าสองตัวเจ็ดเข่าสองตัวแบบใดเนาะ
ก็หมายถึงว่าสี่มันเข้ามาสองตัวเอาก็จับว่าตัวหนึ่งก็หมายถึงว่าเขามั่นใจว่ามันติมีสี่
โอ้ใน ในสูตร โอ้ในในในสูตรมันเนาะ
เจ็ดมันเข้าครับครับครับ
อืม
อืม
บัดนี้ แยกอาจารย์กบแยกออกมาให้นี่ได้ได้ได้ตามนี้เนาะเดี๋ยวให้เบิ้งได้เอาเพื่อว่าเป็นการฮะ
แต่ว่า ผมบอกว่า อย่าลืม ซื้อเลขตัวเก่า ที่มันออกอยู่ดู
เลขตัวเก่า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งอีก แต่ว่าในสูตรเที่ยวนี้บ่บ่มี
อืม
แต่มันมีเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งอยู่
นี่เด็กเจ็ดหนึ่งอยู่
เนี่ยคือว่าจับให้แน่กระสันคือว่าจับเจ็ดหนึ่งรถ
ไก่ไก่เพิ่นจับเอาโลดไก่เพิ่นจับเอาโลด
ฮะเด้ เอาสรุปแล้ว
อืม อืมไก่
ของอาจารย์กบเด้อครับเด้อ
ไก่เพิ่นจับเอาโลด
เอา
หาสองงวดว่างั้นมันอาจจะเป็นหาหนึ่ง อืม
คือสรุปแล้วตอนนี้มีเลขอยู่
อืม
มีเลขหนึ่งเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ด
แมน
หนึ่งสี่ห้าเจ็ดมีตัวเลขอยู่สี่ตัวเนาะ
แต่ว่า ถ้ามั่นใจนี่ ก็คือว่ามีเจ็ด ก็มีสี่ อืม
เป็นเลขวิ่งเนาะ
แมน
เจ็ดกับสี่นี่บ่ระบุว่าบนล่างเนาะก็คือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แมน แมน ครับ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 
เอาแนวทางของอาจารย์กบ
ถ้า
ในเอาเขียนเขียนวันที่ให้เนี่ยอาจารย์ เนี่ยโอ้ยอันนั้นไหม
โอ้ยนี่น้ำมันกินซื่อๆดอก น้ำปัทนะ
งวดบังหันอาจารย์กบกับว่าวินเด้งวดนี้อย่าเฝ้าวินเด้อ
วันที่เท่าไหร่ก็นี่งวดมันสิออก
วันงวดวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
หนึ่งสคสิงหาคมอ่า หกสี่อ่ะ นี่อาจารย์กบเขียนให้กับมือ
อืม
นะครับ ถ้ามักถ้าชอบเพียงค่อยนำไปนะครับเด้อเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตร งวดที่แล้วนี่อาจารย์กบเขาเขาวิ่งนะครับ เลขวิ่งนี่ตามที่มาติดตามอาจารย์กบนี่ก็สิเข้าทุกงวดเด้ แต่ว่าเลขจับคู่นี่ก็
แม่น ปกติบ่เก่ง
ยัง อ่ายังบ่ทันได้เข้านะครับยังบ่ทันได้เข้าแต่ว่า บ่แน่หรอกครับงวดต่อไปนะครับบ่แน่นะครับงวดต่อไปงวดนี้
อืม
สูตรร้อยพวงมาลัยเนาะ
อืม ครับ
สูตรร้อยพวงมาลัยนี่ได้
เจ็ดหนึ่งก็ซื้อไว้น้ำแน่
เอากระจับให้เพิ่นรถไปหยังกระสันไหมเอาเขียนกระสันไหม
เออ ก็
ลางคนเพิ่นสิจับบ่เป็นเพิ่นอยากมั่นใจ
เพราะว่าเจ็ดหนึ่งนี่มันออกดู
เจ้เพิ่นสิมั่นใจอาจารย์พี่เด้ถ้าอาจารย์บ่เขียนเพิ่นก็บ่อยากกล้าซื้อบ่กล้าจับเองอะนะเอาจับให้เพิ่นรถ
อืม เจ็ดหนึ่ง
เอา เอาบ่หลายหางดอก เอาโอเคเอาไปตั้งบังเก้า
รับตะไคร้กันนะครับเด้อ
พี่น้อง สิได้เบิ่งชัดๆเนาะครับเนาะ
อืม
นี่เด้อครับเด้อตัวเลขของอาจารย์กบ
อ่า มานี่กันพักกันวิ่งกัน วิ่งแบบสูตรเดือนกับเจ็ดแน่นี่ก็ สี่เจ็ด สี่หนึ่งสี่ห้า
อืม
ไปน้ำเนี่ย
เอา
อืม
กับบ่แน่แล้วเนาะตัวเลขเป็นบ่มีผู้ใดสิฮู้ว่าตัวใดมันสิออกเนาะแต่ว่าอันนี้เฮ็ดเฮ็ดได้ตามสูตรเนาะอาจารย์กบเนาะ
แมนครับแมน อืมไปเฮ็ดไว้ตามสูตรละ
อ่าเฮ็ดได้ตามสูตรสูตรเลขวิ่งของอาจารย์กบ
อืม นี่แต่ว่าอาจารย์เด้อ
กับ
จังนั้นก็ว่า ลูกน้องเซียนเพิ่นว่าเออจังคุ้ณว่า
โอ โอ้ลูกน้องลูกน้องอาจารย์เนี่ยบ่
บ่บ่บ่ลูกน้องเซียนก็หมายถึงว่า
โอ้ลูกน้องเซียน
เฮาเออเฮาบ่ทันได้เป็นเซียนแหม
โอ้
เออเฮาเฮาหัวแต่จับเลขมาเฮ็ดไหมไปจังซี่
เขากับหัวแต่มา
เออเออเฮาก็เฮ็ดมาหลายแล้วล่ะแต่ว่ามันนั่น มันนั่นบ่ทันได้มีคนรู้จัก
เขาบ่ทันได้แบ่งปันทั้งออกทั้งช่อง YouTube เพราะปัน่ใดเนาะ
อืม แม่น แม นครับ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 
แต่ว่าตัวเลขงวดบางหัน
อืม
จะเข้ากับขอเอิ้นอาจารย์ละไป
โอ้ย
เอาอาจารย์กบคือเก่านั่นล่ะ
ครับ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 
คนที่ได้หูจักเพราะว่าถ้างวดนี้เขางวดหน้า
อืม
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านช่องเพิ่นก็สิติดตามอาจารย์กบอีกคือเก่าเฮาก็ต้องเอิ้นอาจารย์ไว้ก่อนละเอา
ครับครับ อ่าอ่าอ่าครับครับ
บ่เป็นหยังดอก เอิ้นอาจารย์ละดีแล้วเพราะว่าเป็นเลขสูตรนะครับแต่เป็นเลขสูตรเฮาสิเอิ้นใส่คำว่าอาจารย์นะครับใส่คำว่าอาจารย์เพราะว่าเลขสูตรนี่บ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลข
อืม อืม แม่นครับ
อีหยังนะครับเป็นเลขคำนวณนะครับเป็นเลขคำนวณที่เพิ่นคำนวณได้นะครับ
อืม
ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
อ่า ถ้าผู้ใดอยากได้สูตรคำนวณก็มาหาก็ได้
โอ้สิให้เลขสูตรบ่
อืมให้ฮอดสูตรกูละให้ฮอดสูตรกู
สิให้สูตรเลย โอ้ให้มาหาบ้านเลย
อืม
เอาถ้าเบิ่งงวดนี้มันเข้า
อืมอืม
อาจารย์กบบ่หวงสูตรแต่ต้องมาเอาด้วยตัวเองที่บ้าน
อืม อืม อืม
เท่านั้น
แม่น
เอาเดี๋ยวถ่าเลขเขาพี่น้องอยากมาจังสิบอกที่อยู่
ครับ อ่าครับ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 
<laughs> อ๋อครับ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 
อืมนี่ดิ
โอ้ยเนาะอันนั้นไหมเดี๋ยว
บ่หวง
เอาให้พี่น้องเบิ้งคักๆนะครับเด้อ
อืม
มากับมาแบบเฝ้าๆเนาะมาแบบน้ำหาตัวเพิ่นยากด้วยครับกับหัวแต่เห็นนะครับหัวแต่พ่อก็ได้ถ่ายทำ ซึ่งเลขสูตรเพิ่นก็บ่ยากนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะครับก็มี
เฮ็ดแต่มือเลขออก
สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่ห้า มันเลขแบบไหนหากคืออยู่ถ่ายหมู่
อ่า ถ้าตามจริงภาษาเลขหุ้นตะกี้ก็เคยออกไปแล้วเนาะ
อืม
ตัวนี้มันจะเป็นตัวเด่นแต่ว่า แต่ว่าสี่นี่มันเข่าสองตัวเจ็ดมันเข่าสองตัวมันก็น่าสิมานะ
อืมอืมโอ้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 
อืม
ก็เลยจับคู่ให้ตามนี้เนาะ
ครับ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 
แต่แต่อาจารย์กบนี่มัก คือถ้าวิ่งนี่คือมักเจ็ดกับสี่
ครับครับ
โอ้ครับครับครับ
อืม
แล้วตัวที่จับคู่ให้นี่มักมักตัวใดครับ
เจ็ดหนึ่ง
มักเจ็ดหนึ่ง
แมน
ขีดเส้นใต้ให้แน่ไปหา หาเอฟซีเป็นช่องเพิ่นอยากมั่นใจ
เอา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  เอาสองตัว สี่นี่มันเข่าสองตัวเจ็ดมันเข่าสองตัวมันก็น่าสิมานะ
อืม อืมโอ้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 
อืม
ก็เลยจับคู่ให้ตามนี้เนาะ
ครับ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 
แต่แต่อาจารย์กบนี่มัก คือถ้าวิ่งนี่คือมักเจ็ดกับสี่
ครับครับ
โอ้ครับครับครับ
อืม
แล้วตัวที่จับคู่ให้นี่มักมักตัวใดครับ
เจ็ดหนึ่ง
มักเจ็ดหนึ่ง
แมน
ขีดเส้นใต้ให้แน่ไปหา หาเอฟซีเป็นช่องเพิ่นอยากมั่นใจมักโอ้
เอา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  เอาสองตัว เจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่นี่
โอ้มักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อืม
เอา โอเคครับ ตรงกันกับเลขวิ่งของอาจารย์กบนะครับเลขวิ่งก็ มีเจ็ดกับสี่นะครับอันนี้บนล่างนะครับ
บัดนี้ก็จำจะเอาสี่ไปเรียนแบบเจ็ดแน่
โอ้
อืม สี่หนึ่งสี่ห้าเป็นไง
โอ้ครับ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 
อืม สี่เจ็ดเป็นไง
ครับ
อืม
อันนี้แอดมินมาถ่ายทำได้นะครับเพราะว่าอยู่
อืม
เขตพื้นที่เดียวกันบ้านยางมาหากันก็ได้นะครับกับอาจารย์กบนี่
อืม บ่ได้หวง
แต่บ่บ่บ่ได้ย่านโควิดนะครับเพราะว่าอยู่พื้นที่เดียวกันครับ
อืม บ่ได้หวงวิชา อืม
อ่ะตัวเลขตามนี้นะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปนะครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับทางเขาก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ
อืม เออ ทางแกมันถืออีกก็ ผู้ใดอยากได้สูตรนี่ก็มาเอา
อ๋อให้มาหาอยู่บ้านเลยเนาะ
อืม อืมแมนแมน
เอาครับอาจารย์กบบ่หวงสูตรนะครับอาจารย์กบไม่หวงสูตร
ครับ ครับ อืม
ถ้าเข้ามาเอาที่บ้านนะครับ
เออบ่จำเป็นต้องมาหาอาจารย์กบเออเอากับผู้อื่นก็ได้เพราะว่าสูตรนี่มันเฮ็ดได้คือกัน
เอาเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นสิเฮ็ดได้บ่
เออเออแต่มาหาผมผมก็สิ
เออ
ผมก็สิป้าเพิ่นเฮ็ดนะ
เอา
อืม
อืมอืมอ่ะโอเค
ครับครับ
เอาครับสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะครับของอาจารย์กบนะครับเอิ้นเพิ่นว่าอาจารย์กบนะครับ ก็ ถ้ามักถ้าชอบก็นำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเด้อทางช่องของเขาก็นำเสนอให้นะครับเป็นแนวทางนะครับกับบ่แน่นะครับ ว่าตัวเลขของเขา อ่าบ่ฮู้ว่ามันสิเข้าสิหลุดนะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับถ้ามักถ้าชอบเรื่องเล่าของตัวเลขนะครับ ทางช่องของเขาเป็นช่องที่ติดตามหาตัวเลขนะครับบอนใดดีบอนใดเด่นบอนใดเด็ดนะครับเข้าไปนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับก็กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขของ อาจารย์กบในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ